ค่ะแล้วนกแก้วค่ะนกแก้วเห็นแว็กสปาแอนด์บิวตี้อุดรธานีนะคะอ่ะเรามาแว็กแขนให้ดูกันนะคะว่าแว็กแล้วเป็นอย่างไรนะคะ จากการล้างไปแล้วนะคะ เอาแบบ รัดขั้นตอนจริงๆเราล้างไปแล้วนะคะ เปิดโอโซนไปเรียบร้อยนะคะเพื่อเปิดรูขุมขนเหมือนการทำขันแหละ แล้วก็ล้างแขนไปเรียบร้อยด้วยสบู่ที่สะอาดนะคะ แล้วเราก็แว็ก
เรียเอายาให้พี่หน่อยสิ
เห็นไหมคะ
ไม่ค่อยมั่นใจ
แว็กไปแว็กแว็กไปนะคะแว็กแขนแว็กง่ายมากแป๊บเดียวค่ะ ตั้งแขนนะคะ ยิ่งทำแบบดึงแรงๆยิ่งไม่เจ็บ <coughs> ดูเสียงดึงนะคะประทับใจมากเลย <coughs> การแว็กรูแว็กแขนนะคะรูขุมขนต้องเปิดนะคะต้องเปิดกว้างโดยการใช้โอโซนตัวนี้นะคะ เปิดเพื่อที่จะเราจะดึงขนออกจะได้ไม่เจ็บนะคะแล้วไม่เป็นขนคุดมันจะดึงฟึดออกเลยสบายเลยนะคะพอเราแว็กเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะ ประคบด้วยผ้าเย็นนะคะร้อนคือเปิดรูขุมขนเย็นคือปิดรูขุมขนนะคะประคบด้วยผ้าเย็นนะคะแว็กบ่อยๆแล้วขนจะตายไปครั้งละ 20% นะคะสมมติว่าเรามีขนอยู่100 เส้นแว็กครั้งที่1ก็จะประมาณ หายไป20 เส้นอะไรอย่างเงี้ยแว็กครั้งที่2หายไป40 เส้นอะไรอย่างเงี้ยแว็กไปแว็กมาก็จะค่อยๆบางถ้าจะไม่มีขนในที่สุดค่ะ แว็กบ่อยๆถ้าจะไม่มีขนรักแร้เหมือนกันนะคะแขนขาเหมือนกันเช่นกันเลยนะคะ เขาจะมีบล็อกการแว็กของเขาอยู่นะคะเขาจะดึงซ้ายดึงขวา ตั้งศอกยกแขนก็แล้วแต่นะคะอาจารย์ ก็สอนแบบมีบล็อกของมันนะคะไม่เหลือสักเส้นเลยค่ะ เป๊ะเวอร์เลยเห็นไหมคะเดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะคะ ว่าแว็กไปแล้วเนี่ย แล้วข้างที่ไม่แว็กเนี่ยต่างกันอย่างไรนะคะพี่วุฒิเอาด่วนเลยนะคะ เอาด่วนเลย พี่บีเตรียมผ้าเย็นลูกเตรียมผ้าเย็นมาเช็ดแขนช่วยเร็ว เพื่อจะได้ดูว่ามันคนละสีต่างกันอย่างไรนะคะอย่าเพิ่งเก็บรายละเอียดนะเอาแค่มาเทียบสีให้ดูแว็กให้หมดเลยพี่วุฒิ ตอนจะเทียบสีว่าสองขีสองแขนแขนสองสี <laughs> สีสองแขนแขนสองสีนะคะ
สองข้างค่ะ
สองข้างมันจะสีแตกต่างกันแค่ไหนก็เลยเป็นแขนสองสี <laughs> นะคะ จานหิวข้าวค่ะ ทุ่มหนึ่งไม่กินข้าวเที่ยงเลยค่ะตอนนี้กำลังนะจัดวิดีโอให้เสร็จค่ะวันนี้ เป็นวันที่อัดวิดีโอทั้งวันเลยค่ะ จานงดรับลูกค้าวันหนึ่งนะคะวันนี้อัดวิดีโอเพราะมีคนถามกิ้งก้างเข้ามาเยอะมากเลยแว็กแขนเป็นยังไงเก็บเจ็บไหมอะไรยังไงอ่ะถามลูกค้าเลยดีกว่านะคะลูกค้าน่ารักมากๆเจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะสบายมากๆเนี่ยยิ้มเลยเห็นไหมคะ เพราะถ้าเราเปิดโอโซนไม่เจ็บจริงๆค่ะถ้าไม่เปิดโอโซนเนี่ยเราไปแว็กร้อนนะโหเจ็บแล้ว burn แขนขาไหม้ดำไปเลยนะคะ ถ้าไม่เปิดโอโซนนี่เรื่องใหญ่เลย ซึ่งทำไมถึงร้านอื่นไม่ค่อยเปิดหรือที่อื่นไม่ค่อยเปิดเพราะโอโซนมันพังบ่อย เขาก็เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่เราเน้นเอาคุณภาพนะคะ เพื่อลูกค้าจะไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่บวมไม่ burn อะไรทั้งสิ้นเอาเช็ดค่ะพี่บี เช็ดเช็ดเช็ดเอาไวๆด่วนๆ <coughs> เดี๋ยวอัดวิดีโอแขนเราจะไปอัดวิดีโอบิกินี่ต่อนะคะติดตามกันตอนต่อไป แล้วก็จะไปอัดวิดีโอสักคิ้วกันต่ออีกนะคะวันนี้ทั้งวันเลยค่ะ ถ้าไม่หยุดสักวันหนึ่งเพื่ออัดวิดีโออาจารย์ก็จะไม่มีเวลามาอัดวิดีโอพวกนี้เลยเพราะมีลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากแล้วตอนนี้อาจารย์จะเปิดสอนแล้วนะคะเดือนเมษายนนะคะพ.ศ. 2550 59นี่แหละค่ะ จะเปิดสอนนะคะเดือนเมษายนน่าจะหลังสงกรานต์นะคะวันไหนก็ยิ่งกลางเข้าคุยอาจารย์อีกทีนึงนะคะ จะลองดูว่าจะสะดวกวันไหนกำลังประชุมกันอยู่นะคะจะว่าจะเริ่มสอนวันไหนซึ่งห้องเรียนห้องสอนเรียบร้อยแล้วนะคะชั้น3นะคะเป็นโรงเรียนสอนทำคิ้วแล้วก็เป็นโรงเรียนสอนแว็กกำจัดขนนะคะ ของร้านนกแก้วนะคะสอนครบวงจรเลยนะคะแว็กขนคิ้วขนหนวดขนหน้านะคะบิกินี่บราซิเลียนฮอลลีวูดน้องน้อยเรานั่นเองนะคะแขนขารักแร้แว็กหมดเลยค่ะนะคะ ถึงแม้กระทั่งขนล่องก้นนะคะ ผู้ชายนะคะออกประมาณเก้งๆกวางๆนะคะได้เลยนะคะขนล่องก้นเราสามารถนะคะทั้งแว็กทั้งมาร์กอยู่ที่690เองนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเฉพาะขนล่องก้นนะคะได้เลยนะคะ รับทำทั้งผู้หญิงผู้ชายกระเทยรับหมดค่ะ เกย์ก็ทำค่ะทำหมดเลยมาดูกันนะคะ เดี๋ยววางแขนลงไปนะคะเดี๋ยวอาจารย์ดู เห็นไหมคะว่าต่างกันเอ๊ะมืดมืดอยู่นะ เอาแขนมาใกล้ๆกันอันนึงมีขนกับไม่มีขนลุกขึ้นยืนดีกว่าเห็นชัดกว่าอันนี้ก็เห็นแล้วล่ะแต่ว่าเอาชัวร์ๆวางลงกับผ้าเลยค่ะ เห็นไหมคะข้างมีขนกับไม่มีขนต่างกันไหมเห็นไหมคะใสเชียวข้างนี้ยังมีขนเต็มอยู่เลยเห็นไหมคะนี่เต็มหมดเลยอันนี้ใสสะอาดมากแล้วขาวจั๊วะเลยเห็นไหมคะ สนใจแบบนี้ทำแบบนี้สบายๆแบบนี้แล้วขาวใสนะคะยิ่งสงกรานต์นะคะวงแขนกว้างๆสบายๆแว็กรักแร้ได้สบายเลยนะคะ ติดต่อร้านนกแก้วได้นะคะสนใจแว็กกำจัดขนจองคิวได้นะคะที่ร้านนกแก้วอุดรธานีนะคะเปิด 4 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะคะวันนี้อาจารย์นะคะขอบคุณพี่บุญมากๆบ๊ายบายกล้องไหนค่ะพี่บุญขอบคุณลูกค้ามากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ